อ้าวมันเป็นที่ตรงไหน <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สวัสดีสวัสดีนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่ต้องจับมืออีกข้างหนึ่งแล้วก็ไลฟ์สดเพราะว่าตั้งตรงที่เดิมนะคะ แสงไม่มีค่ะ เรากำลังตามหาแสงนะคะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแนะนำนะคะ บอกเทคนิคนะคะ ขายดีของพี่นิดนะคะ ของโค้ชพี่นิดที่เคยทำมานะระยะเวลา2 ปี 7 เดือนนี้นะคะ ถ้าวันนี้อยากขายดีเราต้องขายตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ เราต้องสร้างตัวตนก่อน เราต้องขายตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ ทำยังไงล่ะขายตัวเองขายตัวตนขายยังไงนะคะ คือเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักหนึ่งอย่างอ่ะ เพื่อให้คนเห็นเราบ่อยๆเชื่อถือเราอย่างเช่น ถ้าเราจะขาย อย่างเช่นขาย ครีมก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นขายครีมหรือขายสบู่ แล้วก็ขายดีท็อกอะไรอย่างนี้เนาะอย่างตัวพี่เองก็ ถ้าจะให้ขายดีเราต้องกินใช้ให้ลูกค้าเห็นทุกวัน บ่อยๆซ้ำๆนะคะ โดยที่เราอย่าเพิ่งขายพอเขาเห็นเรากินจนเห็นผลแล้วอ่ะ อย่างเช่นเราใช้ครีมใช้สบู่อะไรแล้วมันก็อยู่ดีผิวเราก็สวยขึ้นดีขึ้น เขาก็อยากจะมาถามเราว่าเรากินเราใช้อะไรทำไมผิวเราสวยขึ้นเราดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะ แล้วทีเนี้ยเอาไปเอามาก็จะขายได้ หรือว่าบางทีเราลุกขึ้นมามีความสุขบ่อยๆ เราขายของมงคลใช่ไหมต้องเขาบอกว่าต้องมีคิดบวก ต้องมีความสุขต้องสนุก แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเอง แล้วเราก็ลุกขึ้นมามีความสุขอ่ะ ให้คนดูอ่ะนะคะเราก็ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนในแนวนั้นน่ะนะคะ เราก็หรือบางที เราอยากจะได้ตัวแทนเยอะๆใช่ไหมเราก็ต้องเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายอ่ะ มาบอกเทคนิคเหมือนพี่วันนี้จะมาบอกเทคนิคขายดีนะคะ อย่างเช่น คุณอยากจะขายกระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหมทำยังไงถึงจะขายได้พี่นิดเริ่มจากก็พี่นิดก็มีหลักในการด้านการขายอยู่แล้วเนาะพี่ก็ขายเนียนค่ะนะคะ พี่ก็ไปดูคลิปมหากาพย์ครูสิตาใช่ไหมดูเสร็จปุ๊บก็ออกมาแบ่งปันอย่างเงี้ย ดูไปดูมาเหมือนมีคนรู้จักเราเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นอ่ะ อยู่ดีลูกค้าก็สั่งของง่ายขึ้นอ่ะนะคะ ก็มีลูกค้าเก่าเรามาสั่งด้วย แล้วก็ให้รายละเอียดลูกค้าไปว่าคนที่ใช้นะคะ ต้อง คิดบวกนะ ถึงจะเกิดผลดีนะคะ อันดับแรกคือต้องขอโทษร่างกายก่อนนะคะ แล้วก็มาขอบคุณที่เหลือยิ่งมีความสุขเหมือนคิดบวกทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลบหรืออะไรก็ช่างเราคิดบวกเข้าไว้นะคะ บอกตัวเองเสมอว่าวันนี้ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรจักรวาลพร้อมที่จะให้รางวัลใหญ่เราเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้รางวัลใหญ่เรากว่านี้แน่นอน เราจะได้เยอะกว่านี้ ของขวัญของฝากข้าวของเงินทอง จักรวาลจะจัดสรรมาให้ตามที่เราต้องการ อะไรอย่างนี้นะคะ เราคิดบวกเข้าไว้นะคะ ก็วันนี้พี่นิดเพิ่งมาจริงๆตื่นรู้ตั้งนานแล้วเราแบบบางทีเราคุมตัวเองไม่ได้เราก็เลยวันนี้ไม่ได้เราจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดอะนะวันนี้อยากจะขายดีก็ขายตัวเองให้เป็นก่อนทำให้ลูกค้าเห็นก่อนว่าสินค้าเราดีแบบนี้จริงๆนะ อะไรอย่างนี้ค่ะนะคะทำให้ลูกค้าเห็นทุกวันทาครีมทุกวันหรือว่าทาเซรั่มทุกวันหรือว่าล้างหน้าให้ลูกค้าดูทุกวันหรือลุกขึ้นมามีความสุขให้ลูกค้าดูพอเรามีความสุขแล้ว ผ่านไป21วันเฮ้ยมันจริงมีความสุขแล้วมันดีอย่างนี้เองทำไมโค้ชนิดหุ่นดีทำไมโค้ชนิดผิวดีขึ้นล่ะตั้งแต่มีความสุขขึ้นเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือข้อดีของการมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเพราะว่าเคล็ดลับของการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหม นอกจากที่จะคิดบวกแล้วก็ต้องมีความสุขนะคะต้องหา รายได้เพิ่มต้องหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะจะได้มีเงินใส่กระเป๋าเยอะๆนะคะ เคล็ดลับของกระเป๋าดักทรัพย์คือยิ่งสนุกยิ่งรวยยิ่งมีความสุข โชคยิ่งเข้าหาเราค่ะนะคะ โชคยิ่งวิ่งเข้าหาเรามันก็จริงเหมือนที่ครูพูดนะคะเหมือนที่ครูเขาสอนเรามาก็จริงนะคะเอาคิดบวกแล้วมองโลกในแง่ดีแล้วมันก็จะทำให้เราพบเจอแต่เรื่องราวดีๆจริงๆค่ะนะคะ เอาแบบอยากขายดีเหมือนหมดไวหมดพร้อมกันเลยใช่ไหมคุณต้องปลดล็อกตัวเองก่อนค่ะอันดับแรกคุณต้องปลดคำว่าขายไม่ได้ออกจากปากคุณให้ได้ค่ะ คุณต้องจินตนาการไปเลยว่าวันนี้คุณบอกตัวเองว่าขายไม่ได้ใช่ไหมวันนี้หยุดพูดแล้วก็บอกว่าฉันขายดีฉันขายดีฉันขายเก่งพูดกับหัวใจตัวเองเนี่ยนะคะฉันจะขายได้ตามเป้าหมายที่ฉันตั้งไว้อย่างเช่นวันเดือนนี้คุณสั่งของมา500ซองใช่ไหม หรือว่าสั่งครีมมา50กระปุกสั่งสบู่มา500ก้อนคุณก็ต้องตั้งเป้าไว้เลยว่าเดือนนี้ฉันจะ ทำอย่างไรให้ฉัน ขายภายใน1เดือนให้หมด500ซองนะคะ พี่ก็หาวิธีเหมือนกันนะ1คือหาแอดเพื่อนนะคะ หาลูกค้าเพิ่ม แล้วก็ ลุกขึ้นทำมากขึ้น ลุกขึ้นมาโพสต์ขายของเยอะขึ้นแต่ในยุคสมัยเนี้ยที่แบบว่าบางทีโพสต์อ่ะมันปิดกั้นการมองเห็นน่ะเราจะทำยังไงเราก็ต้องออกกล้องค่ะเราต้องกล้าออกหน้ากล้องถ้าเราไม่กล้าเราก็อัดคลิปก็ได้มาสร้างตัวตนสมมติเราขายดีท็อกใช่ไหมเราก็ต้องให้ลูกค้าเห็นหุ่นเราอ่ะว่าเรากินตัวนี้เราหุ่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะเราใช้ของมงคลตัวนี้นะยิ่งมีความสุขโอ้ยเงินยิ่งมาเยอะแยะมาสนับสนุนไม่รู้มาจากไหนมาทุกทิศทุกทางหรือ ดูหน้าตรงนี้เห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยเราชอบทำหน้าหญิงเงี้ย <laughs> มันก็เลยเป็นรอยแต่ที่จริงก็วันนี้สบายใจมีความสุขมากนะคะมีความสุขในการมาแบ่งปันด้วยใจค่ะนะคะเราก็จะได้รับด้วยใจเหมือนกันนะคะวันนี้นี่ก็ตั้งใจที่จะมาบอก เคล็ดลับความขายดีสำหรับตัวนิดเองเนาะใช้อะไรก็ทำให้ลูกค้าเห็นแบบนั้นอ่ะมันก็เลยเกิดเป็นความขายดีโดยอัตโนมัติขายง่ายสบายๆอ่ะนะคะแล้วเราคิดของเราอยู่เสมอยิ่งโพสต์ตอนนั้นเนาะพี่อย่างเช่นพี่ขายแอปเปิลดีท็อกได้10ซองเนาะระยะเวลาผ่านไปได้10ซอง50ซองมาไปมาได้50ซองเฮ้ยคิดบวกอ่ะพี่นิดคิดอย่างนี้ สักวันฉันจะได้100 ซองก็ขายได้100 ซองจริงเวลาผ่านไปโพสอีกสิไลฟ์อีกสิ ได้ทอง1 วงแล้วนี่เดือนนี้จะเอาให้ได้12 วงก็ได้จริงๆได้8-9 วงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จริงๆนะคะนี่คือการวิธีคิดบอกถ้าวันนี้เหมือนกันพี่นิดขายกระเป๋าดักซับได้1 ใบใช่ไหมโหฉันต้องขายได้อีกอ่ะฉันต้องขายได้อีกเยอะกว่านี้นะคะเราก็โพสต์ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอลูกค้าที่เขาอยากจะได้สินค้าพี่นิดก็ขายกระเป๋าดักซับได้2 ใบจากการที่ออกมาแบ่งปันแบบนี้ด้วยแล้วก็จากการโพสต์ขายด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งเราต้องถ้าขายแบรนด์ครูสิตาเราต้องให้ความรู้ค่ะกับคน เขาเรียกให้ความรู้กับผู้คนก่อนแล้วให้ความรู้กับจักรวาลก่อนแล้วค่อย ขายค่ะนะคะแล้วมันจะขายง่ายนะคะวิธีการขายอย่างขายกระเป๋าดักทรัพย์น้ำหอมพลังงานหินเนาะเราก็ทำตามเหมือนที่ครูสิตาสอนแล้วก็ออกมาแบ่งปันผู้คนนะคะเราก็ไปศึกษาตามรอยครูเอานะคะว่ามาถึงไหนถึงไหนแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มีความสุขนะคะแค่นี้เองเทคนิคการขายดีนะคะ วันนี้อาจจะมีแค่รอยยิ้มนะจริงๆว่าจะเปิดเพลงเต้นด้วยซ้ำเมื่อกี้ นี่แหละเราคิดบวกเข้าไว้ว่าเราจะขายดีแล้วก็โพสต์ต่อไปไลฟ์ต่อไปทำให้ได้เยอะสินค้าเรามีดีอะไรอ่ะเราควักตัวเรามีดีอะไรอ่ะเราเอาออกมาแสดงความสามารถเราให้สุดฝีมือไปเลยนะคะ ก็ นี่แหละความขายดีและการขายออนไลน์นะคะหรือว่าเราก่อนนอนเรานึกไว้เลยว่านะพรุ่งนี้ลุกขึ้นมาแบ่งปันเยอะๆชีวิตเราจะดีขึ้นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะนะคะเชื่อเถอะว่ามันดีจริงๆค่ะยิ่งสนุกยิ่งรวยจริงๆยิ่งสนุกยิ่งมีแต่คนมาสนับสนุนคุณจริงๆค่ะนะเคยลองทำแล้วค่ะดูคลิปมหากาพย์พิเศษวันแล้วก็มีแต่คนนั้นเอาข้าวของเงินทองของขวัญของฝากมาให้ง่ายสบายๆมีแต่คนมาสนับสนุนต้องลองคิดกลับกันไงถ้าวันนี้เรามัวแต่มานั่งทุกข์ใจคิดบวกคิดลบใช่ไหมก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแต่เลยมามองบวกไงวันนี้เรามีความสุขอยู่ดีก็มีคนเอาขนมให้เอาข้าวเอาของมาให้ว่ะเอ้ยดีจังเลยเราก็เลยรู้สึกว่าทุกคนสนับสนุนเราทุกกรณีอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นมองบวกได้ง่ายๆอ่ะนะคะต่อให้เราเจออะไรอ่ะก็ช่างปัญหาอะไรก็ช่างเราไปต่อได้อ่ะ ตอนพี่นิดขายของออนไลน์เหมือนกัน เราก็เจอเรื่องราวต่างๆตัวแทนออกไปก็ไม่ใช่ปัญหาเราแล้วเขาจะออกไปมันก็เรื่องของเขาสิ่งที่เราต้องทำคือฉันจะขายต่อฉันจะทำขายให้ได้ตามที่เป้าฉันเขียนไว้ฉันอยากจะได้500 ซองก็ต้องได้ พี่นี่ก็ขายต่อคนนี้ออกไปก็เรื่องของเขาเขาไม่ขายมันก็เรื่องของเขาเราก็บอกแล้วไงเราบอกวิธีหากินแล้วอ่ะเราให้หมดแล้วเราให้วิชาหมดแม็กแล้วนะคุณต้องทำแบบนี้นะต้องบรรยายสินค้านะต้อง แพ็คของไปส่ง สินค้าทุกวันนะถึงแม้ว่าออเดอร์อาจจะยังไม่มีเราก็ต้องแพ็คเอาตามสินค้าสมมุติเราสต็อกน้อยเราก็ถ่ายรูปตามสต็อกน้อย เราส่งน้อยมีออเดอร์ทักแชทมาน้อยก็ส่ง ทำให้ลูกค้าเห็นว่าเราขายจริงส่งจริงอ่ะ ตามน้อย เพราะว่ามันก็มีคนเชื่อถือกับคนไม่เชื่อถือบางทีเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นเราบ่อยๆแล้วเขามาเชื่อถือเราอ่ะนะเขาจะโอนง่ายไง ถ้าเขาเห็นเราบ่อยๆแล้วเพราะว่าเราก็อย่างตัวพี่นิดเองมีความซื่อสัตย์อยู่แล้ว ลูกค้าเห็นเราบ่อยๆ ต่อให้สวยหรือไม่สวยอ่ะลูกค้าไม่สนใจ ลูกค้าสนใจที่เห็นคุณบ่อยๆ แล้วก็สินค้ามันมีดีเพื่อจะมาช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้ามาใช้กระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหม จากที่คุณไม่มีความสุขคุณก็จะมีความสุขขึ้น เพราะว่าคุณมาใช้คุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่คิดบวกอ่ะ จากที่คุณคิดลบอ่ะ คุณไปดูคลิปมหากาพย์คุณต้องคิดบวกเป็น ชีวิตคุณก็จะพุ่งขึ้น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อะไรอย่างนี้ ถ้าคุณมาใช้กระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหม จากที่คุณไม่มีความสุข คุณก็จะมีความสุข จากผิวพรรณคุณหมองคล้ำ คุณก็จะใสขึ้น เมื่อวันนี้คุณลุกขึ้นมาเต้นนะคะ อะไรอย่างนี้ สุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้ามาใช้กระเป๋าดักทรัพย์ ถ้าคุณมาขายกระเป๋าดักทรัพย์กับพี่ คุณก็จะได้กำไร800นะคะ ขาย1ใบก็ได้300แล้ว ถ้าคุณขายได้10ใบล่ะ ถ้าคุณมีคนรู้จักคุณสัก10คนน่ะ สัก5,000คนระยะเวลาผ่านไปปี2ปี วันหนึ่งที่คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเจอลูกค้าที่แท้จริงเหมือนที่พี่นิดขายดีทอกได้ลูกค้ามากกว่าเกือบ5,000ซองอ่ะพี่น้อง เกือบ5,000ซองอ่ะนะเกือบถึง5,000ซอง เราก็จะได้ลูกค้าที่เป็นตัวตนของเราจริงๆค่ะนะคะ โชคดีวันนี้ที่ได้รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล แต่ก่อนเราไม่รู้เราก็ทำไปตามภาษาเราเราเชื่อว่าในใจลึกๆเราเชื่อว่าเราจะเจอลูกค้า คนที่เขารักเราจริง คนที่เขาอยากจะกินจะใช้ของเราจริง มันต้องเจอสิ เพราะว่าเราลองแล้วเราขายได้ขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยนะพี่นิดคิดแบบนี้ค่ะ วิธีการขายเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ขายดีเอง คิดไปเลยว่าโพสไปไปโพสไปไลฟ์ไปไลฟ์ไปขายไปขายไป สร้างตัวตนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนรู้จักเยอะๆ เดี๋ยวเขาก็มีคนมารักมาสนับสนุนเราเองนะคะ นะคะ เรารักตัวเองก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะมีคนมารักเราเองนั่นแหละนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่เรื่องเทคนิคขายดีนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แล้วมีหัวข้ออะไรอีกนะนั่นแหละ เอาเบาๆ ถ้า วันนี้ก็มีคนถามมานะคะ พี่นิดก็เลยนะคะ เอามาแบ่งปันเทคนิคขายดีสำหรับตัวพี่ระยะเวลา2ปี7เดือนเนี่ยทำไม ขายอะไรทำไมหมดขายดีจังเลยทำยังไงนะคะ แต่พี่ก็คิดบวกนะ พี่คิดแบบนี้แหละ พี่ถึงขายต่อได้ถึงขนาดนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มากดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ ขอให้รวยๆ ปังๆ มีความสุขนะคะ